ของโปรดมาแล้ว
มาแล้วค่ะ ตักหนึ่ง ในที่สุดนะคะของก็มาถึงแล้วค่ะเพื่อนๆอีกจะสั่งไป2กล่องนะคะ ตักหนึ่งพิมรี่พายสุ่มของกินของใช้ มาดูสิมันจะคุ้มค่ากับครึ่งเดือนที่เราทนรอได้หรือไม่
รอคอย
อันนี้แกสั่งมา2กล่องนะคะ เพื่อนๆก็คือจะให้คุณแม่กล่องหนึ่งเดี๋ยวเรามาให้คุณแม่เลือกกันเลยนะคะ ว่าให้แม่จะเอากล่องไหน กล่องไหนชี้มา อ่ะหยิบดูก่อนก็ได้อ่ะโอเคเอากล่องไหน
อันนี้แหละ
อ่ะคุณแม่เลือกกล่องนี้นะคะ กล่องที่2เนี่ยมันจะมีเขียนอยู่เนี่ยคุณแม่เลือกกล่องที่2นะคะ อันนี้คือกล่องที่1เดี๋ยวแกจะมาแกะกล่องที่1เลยจะไม่รอช้าเพราะเรารอมานานแล้วนะคะ
เฮ้ยของฉันหนักกว่า
ตักหนึ่งสุ่มของกินของใช้ทุกกล่องก็คือจะได้เกิน500นะคะ ตักละ500ส่งฟรี
นี่ อุ้ย
มาลิจะดูด้วยมาลิจะดูด้วยเด้อ
นี่ ข้าวแกงพะแนงไก่อุ้ยน่ากินอ่ะนี่ ต่อไปนะคะนี่ได้ไปแล้วหนึ่ง
มาลิจะดู
ว้าวแป้งพับสีจันทร์สุ่มของกินของใหญ่นี่ สีจันทร์นะคะทุกคนได้สีจันทร์นี่ ชิ้นที่3ว้าวรองพื้น รองพื้นได้รองพื้นได้รองพื้นอุ้ย ชิ้นที่4ทุกคนได้ครีมทาผิวตัวนี้คือ เอ้ยไม่ใช่ครีมทาผิวที่เป็นบำรุงผมอุ้ยอยากใช้อยู่พอดีเลยยี่ห้อนี้ นี่นะคะ ต่อไป ว้าว พริกทอดรสกากหมู ต่อไป นี่น้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็อันนี้พริกทอดรสมะม่วง หิมพานต์นะคะเป็นมะม่วงหิมพานต์ โอเคทุกคนหมดแล้วกล่องหนึ่งจะได้ ของที่เกิน500ก็คือเกิน500จริงๆก็โอเคนะทุกคนคุ้มเนาะ ได้ของกินมา4อย่างนะคะทุกคน แล้วก็ได้ของใช้มา3อย่างก็คุ้มแล้วทุกคนผ่านไปแล้วกล่องแรกเดี๋ยวเรามาดูของแม่กันนะคะว่าจะมีรางวัลพิเศษไหม ของคุณแม่ว่าของคุณแม่หนักกว่าให้คุณแม่เป็นคนตัดตัดดีกว่าเอา อันนี้ซื้อให้คุณแม่นะคะคุณแม่บอกอยากเล่นน่ะแม่บอกอยากเล่น <laughs> ขำๆ ตัดเลยค่ะคุณแม่ดูสิจะได้ไอโฟนได้ทองกับเขาไหม
ดวงดีก็ได้
โอเคฉีกเลย ฉีกเลย
ตื่นเต้นใช่ไหม โอ้ย
ดูดิจะมีรางวัลพิเศษกับเขาไหม
มีทุเรียนสักลูกหนึ่งหมอนทองก็ดี
โว้ นี่ของคุณแม่ ของคุณแม่อันนี้คือ
อะไรอ่ะ
แอลกอฮอล์เป็นแพดนะคะทุกคน อู้น้ำหอมเหรอ ทุกคน Miss Angel นี่น่าจะเป็นน้ำหอมแน่เลย นี่แล้วก็มี ทุกคนมีว่า
ตายแล้วสมกับของคนแก่
นี่ซีวนาแป้งพับซีวนา อู้ palette ของคุณแม่เลย palette ทาตา นี่พริกทอดรสต้มยำนะคะที่ตอนนี้ที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะทุกคน นี่โกโก้
โอ้
โอ้โกโก้
ได้โกโก้กินแล้ว
แล้วก็ไฟเบอร์ เอ้ยใช่ไฟเบอร์นี่ทุกคน
โกโก้อยู่ พอดีเลยสมกับคนแก่จริงๆเลย
แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มสุกี้อีกแล้วเย้หมดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันของคุณแม่ อู้ ของคุณแม่คุ้มมากนี่ของคุณแม่คุ้มมากแค่โกโก้กล่องเดียวก็590แล้วทุกคน ไฟเบอร์แค่กล่องเดียวก็390แล้วคุ้มมากเอาจริงๆ
มี 28
พริกทอด ก็ถุงละ110 บาทแล้วอะ โอ้ไม่ใช่น้ำจิ้มสุกี้นี่น้ำปลาร้าโอ้ยสองกล่องก็คือไม่เหมือนกันเลยของเคยแบบเห็นของคนอื่นก็คือแบบว่าสั่งมาสองกล่องก็คือแบบเหมือนกันแต่นี้ของคุณแม่ไม่เหมือนกันเลยอุ้ยอันนี้อยากลองอันนี้คืออะไรอะ
แลกกันนะ
น้ำหอมแบรนด์พิมรี่พายเดี๋ยวเรามาลองน้ำหอมดีกว่าไม่เคยลองน้ำหอม
มาม่าอะไรเนี่ย
<laughs> มาม่า
น่ารักจริงเลยนะ
กินกับน้ำปลาร้าไง
น่ารักจริงๆเลยเนาะมาม่า
นี่แกะน้ำหอม พิมพ์นิยม น้ำหอมทุกคน น้ำหอม
ทอดเนี่ยอยากกินอยู่พอดีเลย
แล้วแม่บอกอยากกินพริกทอดอยู่พอดีเลยน้ำหอมนะคะทุกคนแค่เนี่ย350แล้วอะ คุ้มเวอร์ กล่องหนึ่งก็คือนี่ของคุณแม่กล่องหนึ่งเหยียบพัน นี่น้ำหอม โอ้โห หอมมาก ไม่เคยซื้อใช้เลยไม่หอมมากเลยยังไม่ทันฉีดอะมา
ทีเดียว
ไม่เอามือมาให้คุณแม่เข้ามา ดมดูหอมมาก หอมมากจริงๆหอมจริงๆอันนี้ไม่ได้อวยนะหอมจริงๆ390คุ้มมากอ่ะคุณแม่
อืมชื่นใจ
แล้วก็ไฟเบอร์กับโกโก้ก็คือได้ของที่แบบไม่เคยกินเลย เคยที่สั่งมาเนี่ยเคยกินแค่พริกทอดที่เหลือไม่เคยสั่งไม่เคยได้อะไรเลย อ๋อแล้วก็มีน้ำปลาร้าที่เคยกิน เดี๋ยวจะไปลองอันนี้นะคะทุกคน แกะเสร็จแล้วนะคะนี่ทุกคนก็ถือว่าคุ้มนะคะทุกคนถึงเราจะไม่ได้รางวัลแบบว่าทองหรือว่าไอโฟนหรือว่าลำโพงเหมือนที่คนอื่นเขาได้กันก็คือไม่เป็นไรก็คือเราแค่เราได้อันเนี้ยที่ตักมาเนี่ยก็คือคุ้มแล้วนะแค่อันนี้อย่างเดียวก็คุ้มแล้วเนี่ยอันนี้เกจะตอนแรกเกจะว่าจะไปซื้อที่วัดสันนะแค่เนี่ยสองอย่างเนี้ยก็คือว่าคุ้มแล้วอะทุกคน แล้วก็เป็นของที่เราแบบยังไม่เคยใช้แล้วก็เป็นของที่แบบไม่มีเหมือนกันแล้วก็สองกล่องสั่งมาก็ไม่ซ้ำกันนะแต่ว่าเกียร์ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นได้ซ้ำหรือว่าไม่ได้ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ เอาจริงๆก็คืออย่าไปซีเรียสเนาะเราเล่นสนุกขำๆก็คือตักหนึ่งเขา confirm มาว่าทุกกล่องคือเกิน500ก็คือถ้ามันได้เกิน500แค่นั้นก็โอเคแล้วนะคะประมาณนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะคะว่าคุ้มไหมหรือว่าใครได้รางวัลอะไรที่มันแบบอู้แบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาบอกนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย